ฮัลโหล Mabuhay สวัสดีครับนะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ อยู่กับทอนรีพอร์เตอร์วันนี้ทอนจะมา reaction หลังจากที่ ได้รับชมภาพ portrait เซตแรกของ กองประกวดมิสเตอร์ยูนิเวิร์สบุรีรัมย์ 2021 นั่นเอง รูปที่ปล่อยมา เราไปชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูก่อน โหแรงมาก แรงมากทุกคนกับคอนเซปต์Stop Bully นั่นเอง เราไปชมกันเลยครับว่า แต่ละคนเป็นยังไงบ้าง ไปดูกัน นะครับ หลังจากที่ชมไป ทุกคนเนาะในคอนเซปต์นี้ถือว่าทุกคนทำได้ดีมาก แต่ถ้าถามว่าในส่วนตัวนะที่เป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะ โพลแรกเรียกได้ว่าโพลแรกเลยกันที่จะให้สำหรับ3คนที่ว่าส่วนตัวเนาะชื่นชอบกับการตรงคอนเซปต์ หรือการ present ออกมา เลือกจาก body language หรือเรื่องของภาษากาย เรื่องของ eye contact สื่อสารดวงตาอะไรต่างๆที่ inner ของเขาออกมา คนแรกที่ชอบเลยเนาะก็คือ MB15 น้องพอมแพมหรือปอมแปม ชัยอนันต์นะครับ ใช่ครับ ชอบมากๆเลย เรื่องของ ชอบเรื่อง body language การสื่อสารทางร่างกายที่สื่อออกมา ในเรื่องของการนั่งกอดเข่าเนาะแต่ว่าน้องเขาก็นั่งกอดเข่าแบบ
นั่ง กอดเขาซึมเศร้าเอาจังได้ ดี
<laughs> ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นั่นก็คือ การที่เขาสื่อออกมาว่าแบบ หลังจากที่โดนบูลลี่แล้วแบบมันเศร้ามันแซดมัน เข้าใจเลยถึงกับแบบ การชอบนะในเรื่องของการที่เขาเลือกจะโพสท่าในการกอดเข่านั้นคือ การกอดเข่านั้นมันสื่อสารอารมณ์ได้มากสำหรับตรงนี้ชอบนะสำหรับ หมายเลข MB15 นะครับ ต่อไปก็คนที่ชอบอีกคนหนึ่งก็คือ หมายเลข MB9 นะครับ MB9 น้องโตโต้ธัญพงศ์นั่นเอง ชอบในเรื่องของ eye contact ที่น้องทำแบบ คือแบบตาแบบแดงๆแล้วแบบ
ดูตาแดงๆใครแกล้งมาหรือบอกน้อง
ไม่ใช่อีกแล้วนะครับไม่ใช่ก็คือตาแดงๆก็คือแบบสื่อสารแบบ คือน้องเขาแบบ ชอบชอบชอบ และคนที่ให้ที่สุดในแคมเปญนี้ต้องยกให้กับ MB11 นะครับน้องยุทธอนุวัฒน์นะครับ คือแบบ inner ของเขาดู ร้องไห้เลยนะครับร้องไห้ออกมาเลยแบบ คือแบบรู้สึกเลยแบบท่าที่โพสมา
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
มัน ก็สรุปได้ว่าทั้งหมดในแคมเปญนี้ขอยกให้3คนนี้เป็น top 3ในใจสำหรับตอนนี้สำหรับแคมเปญแรกแล้วก็อย่าลืมติดตามแคมเปญต่อไปสำหรับ มิสเตอร์ยูนิเวิร์สบุรีรัมย์ 2021 นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า บาย กับทอนรีพอร์เตอร์